ฮัลโหลสวัสดีครับสู่ไม ไมค์ครับอีกแล้ว เดี๋ยวสู่ YoutubersLife นะครับก็ในส่วน part นี้นะครับเรามาเข้าร่วมกิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมดิเรามาดูหนังนะครับโอ้โหกอดกันเรา talk หน่อยเออคนนี้เขาอุตส่าห์พาเรามาใช่ไหมเรามาคนคนนี้ใช่ไหม <laughs> เรามาคนคนนี้ใช่ไหม จำไม่ผิดใช่ไหม
Blah blah blah
เฮ้ยทำไมอ๋อเราเราหมุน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  talk talk ขอขอเลเวลหน่อยขอเลเวลหน่อย ขอเวลการคุยหน่อยนะครับ
Um, la la la. Blah blah
ขอเวลในการคุยหน่อยนะครับเออ
blah blah.
คุยเยอะๆคุยเยอะๆเพื่อนเราเออนม นมมันก็ อืม ทำไมเรากดเคลื่อนไหวไม่ได้วะ
Blah blah.
เราชวนคุยกันก่อนสิเออต้อง up เวล up เวลกันมีเวลาให้ต้องเยอะต้องแยะนะครับที่นี่มันไม่มีเวลาจำกัดไงเราเหมือนเป็นเวลา free time ของเราไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องไปอะไรไง
Blah blah.
เออคุยไปเยอะๆคุยไปเยอะ ขอขอขอหน่อยอ่าจีบจีบนี่ฟิล จีบได้ปะจีบจีบอ่าเอ้ยอะไรอ่ะลองให้จีบไม่สำเร็จว่ะจีบอ่าให้ของขวัญให้ของขวัญเฮ้ย อันนี้ลดเลยว่ะ เพิ่มรู้อายอายเออยิ้มเย่ขอบคุณนะเออคุยต่อคุยต่อคุยต่อ นี่ครับเราต้องจีบผู้หญิงนะครับ ให้ติดนะครับ หาเมียให้ได้ก่อนแต่เราไม่ใช่สายโรแมนติกไง เราเราไม่ได้สายโรแมนติกไงครับแล้วก็ให้ของขวัญอีกให้ของขวัญอีก อายจังเลยอะให้อุ้ย ขอบคุณนะเย่ขอบคุณมากที่รับนะเออต่อไปนะครับคุยต่อคุยต่อ เราให้มันเกินครึ่งให้เกินครึ่งก่อน คุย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  โปรไฟล์ของยายนี่ก็น้อยนะครับแต่มันมามาชวนเราอ่ะนี่เดี๋ยวชวนไปบ้าน <laughs> มันมีขึ้นชวนไปบ้านนี่ต้องจีบจีบหน่อยลองจีบลองจีบจีบได้ยังจีบได้ยัง เออขอจีบหน่อยได้ไหมแม่สาวน้อยอ่า เออก็ได้นะตัวเองเฮ้ยจีบได้แล้วว่ะจีบใช่ป่ะเมื่อกี้จีบจีบใช่ไหมขอคุยต่อคุยต่อนี่นะครับมันมันว่างไงคือ เวลาปกติน่ะมันเสียเวลาเวลาใช่ไหมต้องไปเรียนต้องไปอะไรแต่นี่เราอยู่ที่นี่เนี่ย รู้สึกสบายมากนะครับ <laughs> คุยต่อแล้วก็กิฟของขวัญนะครับแล้วก็จีบต่อ ทำสามอย่างแม่งเลยนะครับ
Blah blah.
คุยเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กิฟของขวัญให้ ขอบคุณนะเย่ไม่เป็นไรจ้ะนี่เราก็ชอบนะ จีบต่อจีบต่อจีบอ่าขอจีบได้ไหมก็ได้นะตัวเธอจีบไปแล้วไม่ใช่หรอไปคุยต่อเอาให้มันเต็มขอให้มันหลอดนี้มันเต็มนะครับ ขอหลอดนี้เต็มหน่อย
Blah blah blah
จีบจีบจีบคุยต่อไปคุยต่อไปนะครับ นี่กอดแล้วว่ะขอกอดหน่อยต้องกอดแล้วครับแบบนี้ คุยแม่งยังไม่ถึงหนึ่งวันได้กอดแล้วนะครับสุดยอด กอดหน่อยกอดหน่อยกอดกอดเดี๋ยวเรากอด กอดกอดได้แล้วนะครับโอ้โห โอ้ คิดไปของขวัญได้ของขวัญเสียเงินกูก็ยอม
Ta-da!
อ๋อจีบแม่งวันเดียวเลย <laughs> วันวันนี้เป็นวันที่แบบ เอ่อพูดได้ว่าแม่ง
Um, la la la.
<laughs> สุดยอดนะครับ
Um, blah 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 blah
อ่า เราพูดแบบหวาดเสน่ห์ต่อ แล้วกัน
blah blah.
ให้มันเต็มเอาให้หลอดมันเต็ม
Huh.
อืมพุ่งทะยาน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 เต็มหลอดเต็มหลอดแล้วครับเต็มหลอดแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วครับ โอ้ย ask for date เรายังยังไม่ดิเรายังเรายังพักก่อนกอดก่อนกอดก่อนอ่ากอดกอดอีกแล้วเอ้ยอายจังเลยมากอดที่สาธารณะพอก่อนพักนิดนึงเต็มแล้วครับหลอดมันเต็มแล้วนะครับงั้นเดี๋ยวก็ ask for date เลยแล้วกัน
Um, la la la. Um, blah blah blah
แผนชั่วร้ายไหมล่ะมึง
blah blah.
Ask for date จะให้จะให้ไปเดทกับเราไหมขอเดทได้ไหมจ๊ะ นะ เราไม่เคยไปเดทกันเลยไอ้ได้แล้วครับโอ้เยี่ยมได้แล้วคิดให้ของขวัญอ่าขอบคุณที่ให้เราไปเดทนะ
Ta-da!
อ๋ออุ้ยไม่เป็นไรเราก็อยากจะชวนนายไปเดทอยู่แล้วอะไรแบบนี้หนีออกมาเลยนะครับเดทเสร็จปุ๊บแล้วก็มาชวนคุยกันหน่อยเฮ้ยไอ้นี่แม่งก็สวยว่ะ สวยเยอะจังเลย <laughs> แต่เราก็จีบไอ้นี่ไปแล้วอ่ะอืมชิบหาย <laughs> ชิบหายเลยนะครับ ความชิบหายมาเยือนนะครับจีบผู้หญิงก่อนเจอคนสวยนะครับ <laughs> อ่าคุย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 มันทำไมเปอร์เซ็นต์ไม่ขึ้นเลยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวโพสท่าหน่อย เอ้ามันมันไม่ยอมคุยกับเราอ่ะไม่เป็นไรผู้หญิงนั่นก็เดินออกไปแล้วนะครับเดินออกไปด้านนอกชวนคุยชวนคุยชวนคุยต่อหน้าผู้หญิงแฟนเราเลยนะครับโอ้โหควบควบเลยนะครับดูเหมือนจะชอบกันด้วยนะครับดูมันเพิ่มเร็วมากอ่ะอ๋ออันนี้อันนี้แค่เหมือนสร้างสร้างมิตรภาพป่ะเท่าที่จำได้ มันแค่สร้างมิตรภาพว่าแบบเออให้เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มาโพต้านะครับแล้วก็ไอ้นี่มันก็จะด่ากูอีกอ้าวแชะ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 โอเคเออแล้วก็คุณก็ออกไปได้แล้วคุณไม่รู้ไม่มีใครรู้จักแล้วก็มาคุยกับไอ้เจนี่ต่อนะครับ จีบสองคนแม่งเลยนะครับนี่แหละผู้ชายนะครับ ก็ชูไว้เยอะๆนะครับ อืมแฟนจะได้ทิ้งนะครับ ไอ้นี่เลเวลสามว่ะโอ้โห แรงสามสิบห้านะครับเป็นแนวสายทำอาหารนะครับแต่ยายนี่ก็ เย็ดแหมมกูไม่น่าเลย เออว่าใจอ่ะ <laughs> โอ้ไม่นะ
La la la. Uh, blah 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 blah
นี่เรามาเสียเวลาเวลาที่นี่นานมากเลยนะครับ
blah blah.
เราขอเป็นคุยคิตติ้งแล้วกัน
Huh.
อ่าเพิ่มสานสัมพันธ์เป็นคนรู้จักแล้วนะครับ
Um, la la la. Uh, blah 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 blah
รับยาวๆนะครับขอคุยยาวๆ
blah blah.
part นี้มาแต่คุยนะครับ
Huh.
part นี้มาเพื่อคุยโดยเฉพาะเลย
Um, la la la.
ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะคุย อย่างเดียวอ่ะ
Uh, blah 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 blah.
นะ คุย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 นะครับ
Huh.
คุยยาวๆนะครับงานนี้มาเพื่อสร้างมิตรภาพนะครับ
Uh, blah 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 blah
<laughs> งานนี้ เขาบอกว่าเพื่อสร้างมิตรภาพโดยเฉพาะนะ
blah blah. Huh.
Um, la la la.
มาเพื่อหา
Blah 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 blah.
หาหญิงนะครับ
Blah blah.
คุยแม่งกันยาวๆเลยคุยยาวๆงานนี้จัดให้หนัก
Huh. Huh. Um, la la la.
นี่นะครับ แฟนแม่งก็แบบเมื่อ ไหร่เมื่อไหร่ตัวเธอจะเข้าไปดูหนังได้แล้วอะ
Blah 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 blah. Blah blah. Huh.
เมื่อไหร่จะเข้าไปดูหนังอะ
Huh.
เพิ่มขึ้นเร็วยาวเลย
Um, la la la.
แต่นี่เหมือนไม่น่าจะชอบไม่ค่อยไม่น่าจะชอบเรานะครับเท่าที่ดูจาก
Blah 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 blah.
โปรไฟล์แล้วเพราะว่าเพิ่มมาเกินครึ่งแล้วตามจริงต้องมีให้กอดหรืออะไรได้แล้วนะครับเราก็คุยยาวๆเลยอะ
Blah blah. Huh. Huh. Um, la la la.
คุยจนกว่าแม่จะหลอดจะเต็มเลยอะฮะ
Blah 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 blah.
ยาวไปยาวไป
Blah blah. Huh.
ยาวไปยาวไปลูกยาวไป
Huh. Um, la la la.
เอาให้เต็มหลอดเลยครับ
Blah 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 blah.
อันนี้ซีโปรไฟล์ดินี่เลเวลหนึ่งไม่เอาอะ
Blah blah.
นี่ใครอะนี่ก็เลเวลหนึ่ง
Huh.
อันนี้ใครอะ
Huh.
เลเวลหนึ่งมันมีหนวดด้วย
Um, la la la.
ทอล์กอยากคุยยาวๆนะครับอันนี้ก็เลเวลหนึ่ง
Um, blah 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 blah.
อันนี้คนดังใช่ปะไม่ดังแล้วก็ใจนี่จะด่าอีกปะด่าอีกแน่เลย
Blah blah. Huh.
ดูโปรไฟล์คนรอบๆนะครับอันนี้ก็คนรู้จักเรานี่ป่ะ
Huh.
อ่าเต็ม แล้วนะครับ
Um, la la la.
อ่า
Blah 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 blah.
คุยแม่จนกลายเป็นเพื่อนไปแล้วนะครับจากคนรู้จักกลายเป็นเพื่อนนะครับสุดยอดไหมล่ะมึง
Blah blah. Huh. Huh.
จากคนรู้จักกลายเป็นกลายเป็นเพื่อนไปแล้วนะครับเท่าที่ดู
Um, la la la. Blah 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 blah. Blah blah.
เป็นเพื่อนด้วยความเร็วเหนือแสงนะครับ
Huh. Huh. Um, la la la.
นี่แหละเขาเรียกว่า ผู้ชายที่โคตรเจ้าชู้นะครับคุย
Blah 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 blah.
แม่งต่อหน้าแฟนเลยนะครับแล้วแฟนแม่งก็ไม่สนใจเลยนะครับ
Blah blah. Huh. Huh. Um, la la la.
อ้าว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 มึงมาผลัก อะไรเนี่ยกูคุยอยู่โอ้ใครเนี่ยมาผลักทำไมกูกำลังคุยกันอยู่
Blah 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 blah. Blah blah. Huh.
โอ้ นี่มันเสียมารยาทมาก
Huh. Um, la la la.
กำลังคุยกันอยู่มึงมาดัน
Blah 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 blah.
ผลักเดินเข้ามาทะลุหน้า จอ
Blah blah.
โอ้โหไม่ได้เรื่องแย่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 
Huh. Huh. Um, la la
เฮ้ยแค่ของขวัญได้แล้วครับงอเราจีบ แม่ต่อหน้าแฟนตัวเองเลยอันนี้
Blah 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 blah.
copy music clip ไม่เอาอะ เอาอันนี้แล้วกัน music intro ไป ต่อ
Blah blah.
จีบยาวๆนะครับแม่งเอาต่อหน้าแฟนเลยนะครับอือหือสุดยอดมากเลยกู
Huh. Huh.
โคตรโคตรเหี้ย
Um, la la la.
พูดได้เลย
Blah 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 blah.
นะครับ
Blah blah.
จีบไม่จีบไม่จีบ
Huh.
เราขอไม่จีบนะครับ
Huh.
แต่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 เอาจริงๆก็อยากจะจีบนะอยากเอานี่เป็นแฟน
Um,
มากกว่ายายนี่
Blah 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 blah.
แต่ยายนี่เรา เราแม่งเอาจนกลายเป็นอันนั้นไปแล้วอ่ะ
Blah blah.
ให้ดอกไม้รับหน่อยนะอุ้ยขอบคุณ
Ta-da! Huh.
คุยหน่อยคุยยาวๆคุยยาวๆแล้วก็เดี๋ยวเข้าโรงหนังเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวแม่ง part นี้ยาวไม่เอา
Blah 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 blah. Blah blah.
อ่า talk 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 talk
Um, la la la.
คุยจนกว่าจะได้เป็น <laughs> เมียน้อย <laughs> ผิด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 นี่เรามาเล่นหรืออะไรเนี่ย นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิตจริงนะครับ ชีวิตผมแม่งก็เป็นแบบนี้แหละ
Blah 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 blah. Blah blah.
นะ แล้วก็เข้าโรงหนังดีกว่านะครับเอออันนี้แม่งบอกว่าจะบอกไอ้เหี้ยมึงคุยอะไรกันนักหนากันวะไม่สนใจกูเลยเดินเดินทิ้งกูอีกอะไรแบบนี้ เออนะ <laughs> เป็นผู้ชายที่ดีมากนะครับ <laughs> เพิ่งจีบเสร็จแม่งไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะครับก็ เราต้องนั่งหน้าๆนะครับ sit down โอเค ปิ๊ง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 อีกหนึ่งนาทีกว่าๆก็หนังจะจบนะครับ ขอดูหนังด้วยคนเออ อยากดูหนังด้วยอ่ะ ทำไมเราไม่ได้ดูหนังเอออยากดูหนังด้วย <laughs> หนังอะไรก็ไม่รู้นะครับเป็นภาพที่ รีรีไปรีมาแล้วก็เสียงก็รีกันแล้วนะครับสุดยอดสุดยอดจริงๆ <laughs> เอ่อยี่สิบวิ สิบเก้าสิบแปดมันจะเสร็จเออมันคุยในโรงหนังได้นี่หว่ากูลืมต้องเสียมารยาทในโรงหนังนะครับ ระหว่างดูหนังไปกูต้องเสียมารยาทไปด้วยนะครับ ถึงจะถูกต้องนะครับระหว่างดูหนังมันต้องเสียมารยาทไงเออมีคนอ่ะเออไม่ใช่ดูคนเดียวไงไม่ใช่เราโสดอ่ะ <laughs> หมดเวลานะครับแล้วกูก็ยังคุยกันต่อ โอเค กูต้องออกแล้วอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งอย่าไม่เรายังไม่กดโอเคอ่ะ ยังไม่บอกกดโอเคเลยโอ้ กำลังคุยได้ได้ feel โอ้น้อยใจว่ะ โปรโมทนะอ่ะยี่สิบห้าเหรียญไม่ได้ว่ะ โอ้โหนี่เราไปกี่วันวะเนี่ย เย็ดเค เราไปหนึ่งวันเต็มเลยเหรอ โอ้ โคตรเสียเวลาเวลา เหมือนไปอยู่ที่นั่นสองวันน่ะนี่เดี๋ยวต้องไปสอบแล้วนะครับอีกเหลือแค่ไม่กี่วันเลยเราต้องไปสอบแล้วนะครับเราขอให้ได้เป็นเกรดเกรด A บวกขอ A บวก นอนนอนนอนเดี๋ยวแม่มาด่า นะครับแม่เราชอบยิ่งมาด่าอยู่นะครับ ตื่นมาเสร็จปุ๊บกูก็ไปเรียนต่อเลยนะครับ <laughs> เฮ้ยสิบสองเหรียญว่ะเอาว่ะ สิบสองเหรียญ ไปเรียนไปเรียนไปเรียนเดี๋ยวกลับมาทำคลิปนะครับ กลับมาก็ new game video เลยนะครับ ไหนมาดู rate เกมนะ นี่เจ็ดสิบอันนี้หนึ่งร้อยเอาเกมนี้ก็ได้นะครับ part สามนะครับ หรือ part สี่วะ น่าจะ part สี่หรือ part สาม part สี่ part สี่นะครับ อ้าว เฮ้ย ตกเพราะอะไรอ่ะ small video คุณต้องแบบเราไม่ได้ลงวิดีโอมานานอ่ะ คือเราเล่นไม่ได้ลงมาตั้งสองวันเต็มอ่ะ <laughs> subscribe หายเลย โอ้ น้อยใจ แต่ channel ผมนี่ เอาจริงๆ channel ผมนี่เพิ่งมาลงคลิปช่วงนี้เนาะ <laughs> อืม เอานี้แล้วกัน ปิ้ง เยี่ยม แล้วก็เป็น your unlock unlock achievement เหรอ happy ดิ งอ แล้วก็ loading screen หัวร้อนใส่แม่งเลย นะครับ ถูกต้องนะครับ <laughs> อ่า ใส่เข้าไป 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 แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ สิ่งที่น้อยที่สุดในนี้ก็คือน่าจะเป็นในส่วนของ อันนี้ กับ อันนี้สองอย่างที่ อันนี้เยอะ อันนี้เยอะอยู่ อันนี้เยอะ แต่เราต้องเอาสคริปต์นะครับ add title ปิ๊ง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  new record เต็มเลยครับสามสล็อตเลยนะครับ เยี่ยม สุดยอด เราพอ part นี้ดีกว่า โอเคนะไปต่อใน part หน้าดีกว่านะกันนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ part หน้าจะเป็นอะไรนะครับ ต้องไปรับชมกันนะครับ นี่เราอัดยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยลงกันเป็นแบบสลับสลับสับเปลี่ยนนะครับ เราคือเราต้องอัดยาวๆ แล้วก็สับสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ bye บ๊ายบายครับ อีปัดปัดปัดบ๊าย